ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะรีวิวตัวนี้ก่อนเลยนะคะชะแดน เครื่องล้างหน้า ageloc Lumi Spa นะคะ เป็น beauty gadget สุดปังได้รางวัล KO Beauty Award ค่ะ เพราะชีคือทางลัดสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอย่างแคตตี้ ทุกท่านจะได้เพลิดเพลินกับประสบการณ์ล้างหน้าเหมือนล้างหน้าในสปาค่ะ ส่วนตัวของแคตตี้แล้วนะคะ เป็นคนที่ชอบทำสปาหน้าสปาผิวค่ะ ได้เครื่องตัวนี้มานะคะ ก็ฟินมากค่ะ เพราะจะได้เหมือนทำสปาหน้าทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
เอ๊ะแล้วเครื่องนี้มันใช้ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวแคตตี้จะมาสาธิตวิธีใช้ให้ดูนะคะ มีแค่ปุ่มเดียวค่ะ เท่านี้ control ได้ทุกอย่าง และนี่นะคะก็คือโฟมของนางค่ะ ageloc Lumi Spa Activating Cleanser ค่ะ
มีกี่สูตรคะ
มีทั้งหมด 5 สูตรด้วยกันค่ะ เพื่อตอบโจทย์ผิวแต่ละประเภทนะคะ มีสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวผสม ผิวมัน ผิวแห้ง ปัญหาสิว และผิวแพ้ง่ายค่ะ ส่วนแคตตี้นะคะใช้สำหรับผิวผสมค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องนี้นะคะ นวดไปเลยค่ะ 2 นาทีขอบอกว่า ผ่อนคลายมากแม่
แล้วเครื่องนี้มันใช้ดีกว่าใช้มือยังไงคะ
ต้องดีกว่าใช้มือสิคะ sis เพราะว่าเครื่องนี้นะคะ ช่วยสร้างโปรตีนใหม่ให้ผิว กระตุ้นให้ผิวสดชื่น เพิ่มความกระจ่างใสผลัดเซลล์ผิวทำความสะอาดล้ำลึก กระชับรูขุมขน ขอบอกเลยนะคะ sis ว่าผิวจะเนียนนุ่มน่าสัมผัสมากเลยค่ะ จุดนี้ ดูผิวกระจ่างใสแล้วก็สดใสขึ้นมาทันทีนะคะ ทุกคนสะอาดล้ำลึกมากเลยค่ะ
ใช้ทุกวันผิวจะไม่บางเหรอคะเครื่องนี้
ไม่เลยค่ะ sis เพราะว่าตัวนี้นะคะ นางผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ หัวเป็นซิลิโคนค่ะ อ่อนโยนต่อผิว กระตุ้นผิวด้วยความถี่แม่นยำนะคะ ช่วยขจัดสารพิษค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation นะคะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ นูสกิน ค่ะ ผิวน่าจะตึงกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย confirm
โอ้ยอยากได้จังเลยค่ะ ซื้อที่ไหนอะคะ
ฮัลโหล เอา ageloc Lumi Spa 1 เครื่องค่ะ พร้อมโอน F นะคะ sis bye